ระบบ เอช เอ็ม ไอ SCADA ของคุณยืดหยุ่นพอแล้วหรือยัง ต้องใช้เฉพาะฮาร์ดแวร์แบรนด์เดียว เชื่อมต่อ พี แอล ซี ได้จำกัด อัปเดตต้องติดตั้งใหม่ทุกเครื่อง ถึงเวลายกระดับระบบควบคุมและมอนิเตอร์โรงงาน ด้วยแพลตฟอร์มที่ทันสมัยกว่า FactoryTalk Optix จาก Rockwell Automation คือ เอช เอ็ม ไอ SCADA ที่ไม่เหมือนใคร ให้คุณควบคุมและมอนิเตอร์เครื่องจักรได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ล็อกฮาร์ดแวร์ ทำงานได้ทุกอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเดสก์ท็อป ไอ พี ซี หรือ mobile ใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ ไม่ต้องติดตั้งซอฟต์แวร์เพิ่มเติม รองรับ โอ พี ซี ยู เอ เอ็ม คิว ที ที และ Cloud เชื่อมต่อกับทุกระบบได้อย่างไร้รอยต่อ ไอ ไอ โอ ที Edge Gateway ประมวลผลที่หน้างาน ส่งข้อมูลไปยังคลาวด์อัตโนมัติ SaaS Collaboration อัปเดตและติดตามการเปลี่ยนแปลงแบบเรียลไทม์ รองรับการพัฒนาแบบไม่จำกัด ไม่มีข้อจำกัดเรื่อง tag Alarm และเพจ พัฒนา เอช เอ็ม ไอ ครั้งเดียว ใช้งานได้ทุกอุปกรณ์ ลดต้นทุน ลดเวลา ขยายระบบได้ไม่มีสะดุด นี่คือ เอช เอ็ม ไอ SCADA ยุคใหม่ ที่ให้คุณควบคุมเครื่องจักรได้อย่างชาญฉลาด พร้อมรองรับ เอ ไอ Cloud และ Cyber Security เชื่อมต่อทุกระบบ ควบคุมทุกกระบวนการ ทำงานได้ทุกที่ เปลี่ยนมาใช้ FactoryTalk Optix วันนี้